โอ้ปั้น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  อุ้ย เอาเหล็กปิดโอ้ย เฮ้ย ไอ้ปืน เอ็งลองดูผลงานฉันดิ กระจกตู้ชิบหาย เลยนี่เลยโอ้ฉันแค่หลอกเล่นเด้อ เอ็งทำอะไร โอ้โห โชคดีนะฉันกระโดดมาเลยฮะ โอ้ โอ้โหโอ้โหโอ้ไอ้กูด้วยช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยด้วย ฮ่าฮ่า เอากล้วยหน่อยไหมครับ ไม่อ่ะโอ้ยเอาวันนี้อากาศแม่งบินร้อน เอ้ย เฮ้ยไอ้ปืนฉันยังรอด อ้ายอะไรนะ อ๋ออ๋อว่ายน้ำไม่เป็นว่ายน้ำไม่เป็น อู้จมน้ำไปเลย โอ้ว่าไงสวัสดีครับ ผมข้าวโพดเอ็มพีครับ คุณดีดีใส่ไม่ดีเลยนะครับ เอาไปกิน เออ เกือบเกือบจมน้ำเอาตีนเอาตีนเกาะเอาไว้ หุยกระแทกแรงถึงสมองฉันเลยอ่ะ เฮ้ย เอ้ย ตายลึก โอ้ อ้ออ้อ ฮ่าฮ่า โอ้ ฮ่าเออนี่เว้ย โคตรโหดเลย โอ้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  ว้ายสมชายเองทำอะไรลงไป เต้ อ้าว ฮูฮูฮูยอกอ้อ อ้อโอ้ โอ้โอ้โอ้เต็กนี่เต็กเต็ก นี่นี่นี่เป็นไงเป็นไงอ้าวโอ้ เออ เออ เอ้ยพอแล้ว นี่นะเป็นชาติศพสุดท้ายของไอ้สมชายแล้วแหละ อู้อีกรู้ได้ไงอ่ะเอาไฟไปกินไป โอ้ อ้อ โอ้ อ้อ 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 เออเออ น้ำน้ำ ยังไม่อยากตายตอนนี้ เฮ้ยบังเอิญ ย่อย่อ เออเอะ ย่อ เอ็งก็ตายไปพร้อมกันเลยแน่ ซีโบ โอ้ อ้ออ้ออ้อโอ้ยก็ได้ช่วยกันด้วย เออ ไม่นะ อ้อ เออ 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 เออช่วยกันด้วย ช่วยกันด้วย นี่แหละเองต้องตายเองต้องเจอแบบนี้ บังเอิญมาทำกูก่อน ไม่ ไม่ มึงมาหากู ได้อ้อ อ้อไม่ ได้ออกไป ออกไป ฮ่าฮ่าเป็นยังไงเออกูยังไม่ตาย เอ้ยได้ เลย อ้า ขอก่อนทำยังไงดี มันเอาระเบิดนี่มันใส่มันก่อนแล้วกันโอ้ โอ้ชิบหายแล้ว กูหนีแล้วเว้ย ไม่ เออเต็มเต็มหน้า โอ้ยโอ้ยโชคดีแล้วที่กูยังไม่ตายไอ้นั่นมันคงจะโง่ไปแล้ว เออเออเออหายใจไม่ออกเออเออ อ้าว โอ้ย อ้อ ตัวฉันกำลังจะไป ไปก็ได้ช่วยกูด้วยน้ำ น้ำ น้ำ น้ำอ้า อ้ากูตื่นขึ้นมาเลย โอ้ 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 อ้า โอ้อ้าไอ้นี่ออกไป อ้า เออ เออเอ็งต้องฆ่าให้ตายเลย ไปถึงเวลาใช่ถ้าโจมตีสุดท้ายแล้วโอ้ เออกูตายเอออะไรอะไรกูตายแล้ว เออกูตายโอ้ย เย่ในที่สุดมันก็ตายเย่ ไอ้ปืนชนะ